ใครเคยมีอาการคันในร่มผ้าแบบรำคาญตัวเองบ้างคะ คันจนเผลอเกาแรง พอเกาแรงแล้วก็เป็นผิวถลอกเป็นแผลต้องระวังนะคะ สาเหตุยอดฮิตของอาการคันในร่มผ้า อันดับแรกการติดเชื้อราเป็นวงกลมนะ ผิวลอกเป็นวง แล้วขอบจะแดงๆ พบบ่อยบริเวณที่ขาหนีบทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง สอง แพ้ผ้าหรือน้ำยาซักผ้านะ ลักษณะจะเป็นผื่นเล็กๆ คันบริเวณที่สัมผัสกับเสื้อผ้า อันดับสาม เหงื่ออับชื้นทำให้เกิดการระคายเคือง หรือเชื้อราแทรก สาเหตุที่สี่ การติดเชื้อแบคทีเรียหรือโรคติดต่อทางพสพวิธีการดูแลเบื้องต้นนะ อันดับแรกเลย รักษาความสะอาดให้แห้งเสมอ แห้งทุกส่วนนะ น้องสาวดูแลน้องสาวให้แห้ง ใส่ผ้าอนามัยใส่แผ่นรองซับก็เปลี่ยนให้บ่อย คุณผู้ชายออกกำลังกงออกกำลังกาย ทำงงทำงาน อ่า ห้ามเผลอหลับโดยที่ไม่ได้อาบน้ำนะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนะ ไม่ใส่เสื้อผ้ารัดๆ เพราะการที่เราใส่เสื้อผ้ารัดๆ การระบายอากาศได้ไม่ดีอ่ะ มันก็จะทำให้อับชื้นได้ง่ายในร่างกายเรานะ อันดับสาม ใช้ยาทาภายนอกที่เหมาะกับสาเหตุ เช่นถ้าเราติดเชื้อรา ก็ใช้ยาต้านเชื้อราในการรักษา แล้วก็สุดท้ายห้ามใช้ครีมสเตียรอยด์แบบไม่ถูกกับอาการนะ เพราะยิ่งใช้ไม่หายแล้วก็ทำให้ผิวบางด้วยค่ะ ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรรักษานะ อันดับแรกเลย คัน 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 ไม่หายภายในหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ สอง มีตุ่มน้ำใส หรือมีแผล หรือมีกลิ่นผิดปกติบริเวณที่เป็น สาม เป็นผื่น ผื่นวงกลมแดงๆ ลามไปบริเวณที่ของลับหรือลามไปบริเวณอื่นของร่างกาย คันในร่มผ้าอาจจะดูเล็กน้อย แต่ถ้าปล่อยไว้อาจลามหรือติดเชื้อได้นะหมั่นสังเกตอาการตัวเองและดูแลให้ถูกต้องกันค่ะ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับสุขภาพเข้าใจง่ายใช้ได้จริง กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามได้เลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพหรืออยากปรึกษา ก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าช่องทักมาปรึกษาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาตอบไวมากๆเลยนะ